สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้หมวดชายกสิพา มาหาดักหนูครับ นี่เป็น เป็นป่าข้าวโพดที่เขาเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ สิลองมาเบิง สิมีโตมีแต้มบ่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยว่ามี ขวยหนูบ่ครับเลาะเบิ่งก่อนครับ ไปครับพี่น้องครับ พี่น้อง นี่ มาเบิ่งมีหูอยู่ครับนี่ มันอยู่ทางใดล่ะครับ โอ้นี่ นี่ขวยมันครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวจะว่างไว้นี่แหละหลังนึงครับเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขอใส่ก่อนเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คล้องมันแลนครับนี่นี่ นี่ ปากหูมันอยู่นี่อยู่นี่อีกครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้นี่จากหลังนึง นี่ครับขุดออก นี่ครับพี่น้องเขาใส่ไว้เรียบร้อยครับ ใส่ว่าปากหูเลยครับ เหยื่อข้าวโพด ลองเบิ้งครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นครับตอน ค่ำหรือ อาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ถามมาลุ้นน้ำกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลามายามหนูครับตอนนี้สองทุ่มกว่าครับ มาเบิ่งหมายแรกเลยครับอยู่ ใกล้นี่แหละ เป็นยังไงครับมันนี้ ตอนนี้ลมก็เริ่มมาแล้วครับ ลมหนาว โอ้ย ยืด เบิ่งไกลๆเขานะครับ ย่างมาใส่เนาะ ยังอยู่ครับ ไม่กระดุกกระดิก ยังอยู่คือเก่าอยู่ ลมหนาวมาแล้ว ว่าขยับเลยครับ คือเงียบเลย เอาพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆครับ แต้มแรก นี่ครับโอ้ตัวบัวใหญ่ครับตัวน้อย แวบๆครับ เก็บก่อนครับ มาเบิ่งหมายนี้ครับ สิเป็นจังใด หมายนี้ อืม โอ้ มันอยู่คือเก่าอยู่ครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่า เงียบแท้ หลักว่างไว้ใส่เนาะ นี่ก็ยังอยู่ครับ หนูมันออกดึกดิ เงียบปันยังครับ เงียบกิ๊บเลยครับ หนูยังบ่ออก นี่ บ่มีขยับครับเอ๋อ บ่หมานซ้ำ ไปเบิ้งเหลืออีกสามหลังมาครับ ไป ทางไหนหลังทั้งนี้ โอ้ เงียบครับพี่น้อง มันไปใส่มดหนู บ่ บ่หมานเลยครับ เงียบจิ๊ด เหลืออีกสองสามสองหลัง หลังนี้ก็เงียบ เห็นบ่พี่น้อง บ่หมานเลย นี่ก็ยัง คือเก่า ยังอยู่คือเก่าอยู่ หมดแล้วมั้งนี่หมดแล้ว บ่หมานครับสรุปแล้ว ได้แต้มเดียว ได้หนูน้อยแต้มเดียวครับ เอา เดี๋ยวจังรุ่นกันมืออื่นครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแต้มเดียว บนใหญ่ซ้ำ เดี๋ยวทานรุ่นมืออื่นต่อครับ สิเป็นจังใด ขึ้นนี่ก็ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้าครับ เนี่ย มายามหนูเช้าครับตอนนี้มาสวยแน่ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ ลมก็แห้งครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องลมเลย อยู่ใส่น้อบาทนี่ สิหมานบ่น้อ หาไม้บ่เห็นหรอ ลมพัดหายหมดแล้ว เออ เลาะเบิ่งก่อน หาบ่เห็น โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ถือเลิกลมพัด เอ้ย โอ้ลมพัด ลมแห้งโพด ครับเติมหายหมด พี่น้อง ไม้นี้เอาแล้วโดนแล้วครับ ไม้นี้โดนโอ้ยแต้ม แต้มแรกครับ นี่เด้อพี่น้อง ไอ้เบิ้งทำนี่ละ เดี๋ยวสิติดเหลือง ครับไปหมายต่อไปครับ นี่หมายสุดท้ายของเขาครับพี่น้อง เป็นยังไงโอ้ยลมพัดจนหักหมดยังมา โอ้ เบิ้ง โอ้ ทับ ลมแห้งโพด ตายแล้ว หมานซ้ำ เออ นี่ อยู่คือเก่า ลมแห้งโพดครับหนูมันบ่ออก ทางนี้เป็นจังได โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังอยู่เหมือนเดิม ออกอยู่แล้วมั้งเนี่ย โอ้เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ผัด แห้งโพด เอาเดี๋ยวเก็บก่อนครับเดี๋ยวเหลืออีกไม้หนึ่ง พี่น้องนี่หลังสุดท้ายแล้ว อืมน่าจะโดนครับ กับดักลั่นแล้วกับดักลั่นแล้วครับ เห็นแต่หางครับ เห็นแต่หางนี่ครับ หางมัน ตัวบนใหญ่ดอกครับ ตัวน้อย เดี๋ยวก็ญาติเก็บครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดเหลืองก่อน เดี๋ยวก็ญาติเก็บก่อน นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานเช้านี้ได้สองแต้มครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ญาติเก็บก่อนนะครับ จังใดจังว่ากันไหมครับคลิปต่อไปครับจักสิเป็นคลิปหยังครับ ช่วงนี้ คลิปหนูติดเหลืองหลาย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ พ้อกันไหมเช้านี้ก็สวัสดีครับ